สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลย วันนี้ผมได้ชุดหลวงปู่เจียมมาให้ชมกันนะครับ หลวงปู่เจียมอติสโย อันนี้เป็นรูปหล่อรุ่นเมตตานะครับ หลวงปู่เจียม เป็นรูปหล่อรุ่นเมตตานะครับ เนื้อเงินเลยพี่ๆ เนื้อเงินบูชาได้พุทธคุณแท้ทันหลวงปู่ยุคเด็กแรกต้นๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นรุ่นรับเสด็จนะครับ น่าจะ37หรือ38นี่แหละจำไม่ผิด น่าจะประมาณนี้ครับ37 38นี่เลย ด้านล่างเป็นอุดกริ่งเลยนะครับนี่หิ้งๆตามสภาพเลย ขึ้นกรุ เขาเรียกว่าขึ้นคาบกรุ มานอนกล่องมาแบบเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ รุ่นรับเสด็จ อันนี้เป็นรุ่นรูปหล่อนะครับเขาเรียกว่าเป็นรูปหล่อ รูปหล่อน่าจะเป็นปี35มันว่า เป็นคล้ายๆเนื้อ เนี่ยครับเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้ออะไรเนื้อผ่านไทยเก่าหรือเปล่าได้ยิน ผมไม่ค่อยได้เจอนะรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ไม่ได้เจอง่ายๆนะรุ่นนี้จะบอกให้ครับ พี่ๆนี่จะมีตอกข้างล่างอย่างนี้ด้วย ผมก็ยังไม่ได้ลงกล้องเลยผมได้มาเนี่ย เขาเรียกว่าเนื้อผ่านไทยออกคาบเบ้า เก่าๆด้วยนะครับเนี่ย แท้ทันหลวงปู่นะครับแท้ทันหลวงปู่ผมประกันให้ ใครอยากได้ติดต่อ ID Line ได้นะครับ MWE141991 MWE141991 นะครับใครสนใจอันนี้เป็นเสมาหน้าแก่ปี22นะครับ เป็นเสมาหน้าแก่ปี22เสมาหน้าแก่นะครับ จมูกสุดๆเลยครับองค์นี้จมูกสุดๆ ด้านหลังนี่เป็นตะกรุดรุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับพี่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลยนะใครอยากได้ก็จะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวยๆเลย นี่ ทักมาได้เลยนะครับตอนมีของรีบๆเลยนะครับพี่ๆรีบๆเลย ตอนนี้กำลังมีให้บูชารีบเลยนะครับโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามลงให้ชมเรื่อยๆเด้อพี่ๆติดตามกันไว้ด้วยใครอยากได้รุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ